อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสอง นะคะ เมษายนนะคะ เจวา channel นะคะเมื่อนี้จะมาถามคุณยายหลูนะคะว่าคุณยายหลูได้ตัวไหนแล้วก็ฝันเป็นตัวไหนนะคะ เจวาก็จะไปเดินทางไปที่บ้านหนองไผ่นะคะเมื่อนี้นะคะ เดี๋ยวจังใดเฮากับมาชมคุณยายเบิ้งเด้อค่ะเด้อว่าเพิ่นสิได้ตัวใดนะคะ อ่ามันสิแตกต่างกับงวดก้อนนั้นบ่งวดก้อนนั้นคุณยายเพิ่นก็ได้ไปหกแปดเนาะตัวนั้นแล้วมาเบิ่งว่างวดนี้ที่เพิ่นฝันมามันมีตัวใดเข้าแน่ค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวจังใดเจ๊วากะสิเอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมน้ำกันเนาะค่ะเนาะว่าเลขเพิ่นจะเคลื่อนบอตัวโชคลาภเพิ่นจะเคลื่อนบอนะคะ แล้วก็จะได้ตัวเพิ่มบอสิเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจังใดก็ติดตามเจ๊วา channel มาเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิสัมภาษณ์เพิ่นไปเดี๋ยวนี้เด้อค่ะพี่น้อง
เฮ็ดเป็ดหลายเขาบ้านน้องไผ่น่ะ
อืม
เออก็ย้ายก็เปลี่ยนหกแปดแปดหกมันบ่
ค่ะ
บาดนี้อันบาดนี้การย้ายก็มาฝันต่ออีก ก็ได้ซีซีเด้
อ๋อ บาทนี้นะ
จ้ะ
อืม
เมื่อคืนน่ะมาฝันอีก ได้แปดสองเด้บาดนี้
เมื่อคืนนี้นะ
เมื่อคืนนี่
อืม
ได้แปดสอง
อืม
ก็ซ้ำนี่ล่ะวะถ้าความฝันนั่น
อัน ความฝันน่ะ เออบัดนี้ก็เลยอยากถามว่า เป็นหยังคือสิว่าได้แปดสอง
แปดสองนั่น
เออ
ฝันว่าเขามาเขียนให้
โอ
แปดสอ้งนั่น
เขียนใส่กระดาษนี่บ่ยาย
เขียนใส่กระดาษมาเล่ให้ล่ะ
หรือว่า เขียนใส่กระดาษบอกยายเลยว่าเป็นเลขแปดสองสิบ่จ้า
แปดสองกระเบิงในปีเนี่ยก็แปดสอง
อื
ค่ะท่านผู้ชมคะ
มอืมอืมอืม
ฝันขอนสีแกงเมื่อ
ก็มีคนเขียน
เออ
คืน
ให้นะคะที่คุณยายแกพูดนะคะ
แล้วอันซีซี่ล่ะ
มีคนเขียนให้เป็นเลขแปดสองนะคะ
บาทที่นี่การ ฝันได้ เท่าไหร่ล่ะก็ตีสามนี่ล่ะ
เออเออเออคอนสิแจงเนาะ
ตอนสีแกง
เออคอนสิแจงเด้อค่ะ คุณยายเพิ่นกับฝันเด้อค่ะ พี่น้อง เขาอัน เขาเขียนให้อย่างดีบอกคุณยาย
เขียนให้อย่างดี
โอ้อะสมมุติว่าขันยายฝันมาจังซี่น่ะคือมันถูกแม่นบ่
อันสุเทียมันก็เข้าเด้มันก็ถืออยู่เด้
โอ
อืม
้บ่ยาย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 เคยฝันแล้วก็เคยได้นะคะถ้าฝันอย่างนี้
อืม ฝัน แต่ก็เคยก็เคยฝันฝันจากแม่นอยู่ฝันจากคิวอยู่เด้
โอ้ค่ะ
แต่ละงวด
คุณยายเคยถูกมาแล้วจะงวดคะบอกให้ท่านผู้ชมฟังเนี่ยค่ะ พี่น้อง
ถือมาแล้วสี่งวด
สี่งวดเด้อค่ะ คุณยายเพิ่นอยู่บ้านหนองไผ่เด้อ
งวด ถ้าว่างวดที่หานี่
อืม
ยายบ่เอาเด้อันเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดมันก็ถือวันถือ
อืมอืมกระถือคือเก้าหนอฝันแม่นอยู่ค่ะเพิ่นกระถือคือเก้าเด้อค่ะ พี่น้องเมื่อนี้นะคะ เจวา channel นะคะ ก็ได้มาถามคุณยายโหลเด้อค่ะ ซึ่งก็อยู่บ้านหนองไผ่เฮานี่ล่ะอ่าเพิ่นน่ะสิเคยฝันแม่นละค่ะ แล้วก็ฝันแม่นแล้วก็ได้เป็นตัวเลขนะคะ ท่านผู้ชม ผู้ใดที่ติดตามช่องเจวา channel นะคะ ผู้ใดอยากถือเลขเด้อค่ะ อยากมีเงินใส่กระเป๋าก็ฟังไว้ พิจารณญาณเบิ่งเด้อค่ะ ว่าสิได้ตัวใดสิออกมาเป็นใดถูกบ่ถูกก็บ่ให้ว่ากันเด้อพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็บ่เห็นจักคนได้อันนี้น่ะ
อัน
เออก็มาสัมภาษณ์คุณยายเพราะว่าคุณยายถูกดุให้พี่น้องพิจารณญาณเอาเด้อค่ะว่าเออ
เออ
ตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้ แต่สำหรับคุณยายเนี่ยเพิ่นก็มีตัวที่เพิ่นมักอยู่แล้วเดี๋ยวนี้นะแม่นบ่คะ
จ้ะ
ตัวใดค่ะ คุณยายที่เน้นหนักเนี่ย
ที่เน้นมากก็
หมายถึงเลขไหมเลขที่ชอบไหม
หกแปด หกแปด
โอ้หกแปด
นี่เขาว่าฟันเมื่อคืนนี่ก็แปดสองนี่ก็มากอีกเด้อบาท <laughs> แปดสองก็
โอ้บอก อืม
อันงวดก่อนมันให้อันศูนย์ศูนย์เกตเนาะ
ค่ะมันก็เข้าได้ละเนาะอืมแมน
งวดที่ห้ามันก็เข้าได้ละ แต่ว่างวดนี่ก็
มั่นใจเนาะค่ะ
เฮาก็มองบ่เห็นหรอกเนาะ
แมน
ก็
บ่หักมั่นใจในความฝันว่าตัวเลขเนาะที่ได้มา
อืม อืมอืมก็ลองเบิ่ง
อืม
ฝันดีอยู่เลยเมื่อคืนนี่นะ
บอกอื
ฝันว่าเขาวานบอกพริกแดงเต็มขี้ดินหนึ่งหน่วยน้อยหน่วยนี้มันก็ได้ก็เก็บเอาเก็บเอาเก็บเอาเห็นไหม
ม อื ม อืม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 เออพริกเนี่ยแดงหมดบอก
บอกพริกแดงหมดสุกหน่วย
อื ม
แดงคือคือในขี้ดิน
ค่ะค่ะ
นี่แต่ยายก็พออยู่เฮียนนี่เก็บเอาสองคนแหละว่าบอกพริกนั่นเข้าบ้าน
บักพริกอันนั้นน่ะ อืมอีสีแดงบ่ยายแสดงว่ามันสุกจัดนะเนาะมันสุกงอมจัดแล้ววะคันเป็นสีแดง
โอ้ย งวดงวดงวดก่อนนี่
อืม
ฝันว่าเขาวานมากันละพึกมันบ่
เออเออ
อันฝันได้เลขนี่ฝันว่าเขาวานมากันละพึกมาทั้งพุ่น
เออค่ะ
อันทั้งย่ายวานไปผุดเป็นอันผุดเป็นผุดเป็นในหยังเป็นในบักมี่หรือในหยังนี่แหละเขาวานมาผุดเป็นเงินเป็นเงินเหรียญหาวานพบกันวานไปพบกันนั่นไหม
อื ม เนี่ย โอ้
โอ้ก็เลยว่าโอ้ยเด็กมันเข่าบ่แต่ว่าหากบ่ซื้อ
เออ อ่าแต่ออกบ่ค่ะ
ก็ออกตัวละศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นั่น
เนี่ย โอ้สุดยอดเลยค่ะอืม
ก็ฝันเข่าตัวแต่หากบ่ซื้อ
อืมอืมเข้าล็อกคักเนาะ
เขาจังไรแต่มันจังบ่มัก
อืมโอ้ฝันว่าบักพริกหนอนเนาะ
บักพริกเขาวานเต็มที่ดิน
บักพริกมันเป็นสีแดงเนาะ อืม
แดงครึ่งคืนอยู่น้อยน้อยแน่แน่เก็บเอาเบิดมือขึ้น
อื ม ค่ะค่ะกับตาน่ะในความฝันน่ะ
รับตาเขาในความฝันนะ
อืม อันงวดก้อนนะคุณยายก็ให้หนูอันตัวใดก็
อัน หกแปด
หกเป็ดเนาะอันนั้นก็คือฝันว่าเป็ดเด้อค่ะพี่น้องคือเธอมันลงล่างเนาะ
อัน อืม นี่ก็สิว่าซีซีนี่ฝันว่าย่ายสีนี่อามูเจ้าอะไร
ค่ะ อืม ค่ะ
กับแม่ยีหนู
ค่ะ
เฮี้ยงกันย่างกายกันมานี่
อืม
ย่างเฮี้ยงกันมาเลย
ผ่านนะเฮินยายนี่
ยายก็เลยตีซีซี
โอ้มันหญิงกับมันหญิงเนาะ
ผู้ยิ่งต่อผู้ยิ่ง
อืมเอ๊ะอายุลาวตายเท่าไหร่เนาะอาซี
แต่จังว่า ก็บ่รู้คือกัน
อาซีเท่าไหร่อาติวอาซีตอนเราตายคุณอาวะที่ตายไปแล้วนะแม่เพิ่นฝันว่าอาซีกับอันนั้นย่างเฮียงกัน
อายุ ยายยายสี
มฮอดหกสิบเด้เนาะ
โอ้ยเกตเกตสิบสี่แล้วเกตสิบสี่ที่เกตสิบห้านี่แหละมีสีตายนั่น
เอ๊ะ ปาด ลาวก็หลายแล้วสั่น
อยู่วางนี่แหละ
เออย่านเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าพอดูสัญญา
เพื่อนก็เฮี้ยงกันมา
อืม
เฮี้ยงกันรับทรัพย์เนาะ
เออเออเจ้าก็เลยตีเป็นซี่ซี่วันสีสนเนาะ
เออเฮี้ยงกันมา ก็เลยตีซีซี
อืมอืม
อันเพื่อนมาสัมผัสมือนั่นนั่งต่างมาเพื่อนก็เอาเทิงบ้านเด็กที่บ้าน
ค่ะ เออ
หาหนึ่ง
เออของเจ้าบอก
เออจ้า
โอ
หาหนึ่ง
้อืมอืมอืม
ก็สรุปแล้วค่ะว่าเป็นเลขสามคู่มือนั้นสรุปให้เพื่อนว่าเลขสามคู่
มือนั้นนะเออ เรียกความฝันเนาะเมื่อนี้ของหนูเพิ่มเข้ามาเนาะซี่ซี่เนาะ
ในความฝัน มือนี้ฝันเพิ่มเมื่อคืนนั้น
ค่ะ
มั่นใจอยู่เลยแปดสอง
นี่ นั่นนะเอ
<laughs>
อเพราะว่าบักพริกเนาะ
แปดสอง
เพราะว่าแดงจึงครึ่งเด้อบักพริกก็ได้แสดงว่าของหนูก็ได้บ้านเลขที่คุณยายนำมันบ่
อืม ไว้ เอาวันอีกทีก็หาหนึ่ง
งวดนี่ หาหนึ่งสิบห้าหาหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง
จ้ะ
แล้วก็เลขที่เพิ่นฝันอีกนะคะท่านผู้ชมผู้หญิงเดินเคียงข้างกันมาก็คุณยายโหลก็จะตีเป็นสี่สี่เนาะคุณยาย
จ้ะ
แล้วก็เลขอันที่ฝันเมื่อกี้นี้แปดอย่างก็
แปดสอง
แปดสองสองแปดเด้อค่ะก็เป็นสามคู่แล้ว
อันอันนี้เขาเขียนให้อัน
แล้วก็ตัวใดอีกค่ะที่เขาเขียนให้นะ
ซ้ำนี่ซ้ำนี่
ซ้ำนี้บอกค่ะ
สามคู่ซะอืม
เออสามคู่เด้อค่ะพี่น้องเพิ่นก็ให้มา
อืม
เดี๋ยวสุเฮาก็ มีอันอย่างก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะพี่น้องหางมันก็ได้เนาะเนาะ
จ้ะ
ตาน้อมได้ตัวใดเนาะ
<laughs>
<laughs> แต่อยู่ไสตาน้อมบ้านนี้อยู่ไส
ตาน้อมเลยเนาะ พูนตาน้อมอยู่กลางบ้าน
บอก
เออจ้ะ
เพิ่นสิอยู่หันตลอดแหล้วเนาะ
อยู่เฮียนนั่นล่ะกันว่าไปหางัว
อืม เออแต่ว่าคุณยายเฮาเคยฝันแม่นเด้อค่ะพี่น้องเฮาก็เบิ่งไว้เด้อ เพราะว่าคุณยายฝันยามใดก็งวดถูกตลอดนะคะส่วนมากก็สิบอกลูกบอกเต้าได้ซื้อเขาก็สิซื้อหนักก็เฮาแน่น่ะนะความหมายเนาะเฮาก็ซื้อน้อยเฮาก็ได้น้อยเด้อค่ะพี่น้อง
เอาตลอด จ้ะ
อันนี้คุณยายนะเพิ่นเป็นความเชื่อแล้วก็ความฝันเด้อค่ะเลขฝันเพิ่นสิแม่นแล้วก็สิเข้าพี่น้องก็ติดตามลองเบิ่งนะคะเจ๊วา channel ก็มาถ่ายทำเพิ่นใหม่เด้อ
เท่ากัน หกสิบแปดปีแล้วได้ย่ายก็ได้
ค่ะท่านผู้ชมคะ
นะ บอก
คุณยายก็บอกว่า
หกสิบแปด
หกสิบแปด
คุณยายหกสิบแปด
ปีแล้ว
ปียังคือยังสาวเนาะ
ปีแล้วนะคะแก่แล้ว
ฮะ
คือบ่เป็นหยังเนาะหกสิบแปดสุหนูปัด ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองคือแต่เฒ่ากว่าแล้ว
ว่า หกสิบแปดปี
โอ้บ่ใหญ่
จ้า
อืม อันเมื่อคืนนี้น่ะฝันพอจะแจ้งเด้อเน้นย้ำ
ค่ะท่านผู้ชมคะก็จะเน้น
ฝันก่อนสิ
เด้อค่ะ
ย้ำนะคะ
แจ้งตีสาม
ฝันช่วงตีสามนะคะท่านผู้ชมคะ
เอ๊ะเลขนี่บ่หลายเนาะฝันเนาะ
จ้า
น้อยๆหนึ่งเนาะ เรียบร้อยบ่แปดสี่
แปดแปดแปดสอง
เออแปดสองนี่
เขียนใส่กระดาษให้เลย
นี่เขาเขียนให้เลยแมันบ่
เขียนเป็นโตให้เลย
เอ๊ะอย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องแปดสองที่เขาเขียนให้ความฝันนะ แล้วก็เลขบักพริกน่ะนะตัวใดเลขบักพริกนะ
พี่เขาก็จะขีตีวางไหนแล้ว
ค่ะท่านผู้ชมก็ขอย้ำทวน
อยู่ในขี้ดีเนาะเขาบ่ได้
บอก
อีกทีนะคะ
บอกว่าตัวเลข
โอ้แต่ว่าเลขอันเลขเลขที่คุณยายฝันนี่ไหม
ว่าคุณยาย จะเป็นตัวไหนนะคะท่าน
ฝัน
คะที่เพิ่
ผู้ชม
นั่น
นอันเก็บอย่างก็ใหญ่
เจ้าวาก็จะขอย้ำยายลองดูนะคะว่ามาทวนกันว่ามีตัวไหนมั่งนะคะท่านผู้ชม
ฝันนั่น ที่แรกก็ฝันเป็ดเนาะก็ว่าหกแปด
อืม เออก็ได้มาแล้วตัวนั้นเออ
บานนี้ก็มาสี่สี่
ค่ะ
บานนี้ก็มาแปดสอง
ค่ะ
สรุปละสามคู่
กับบ้านเลขที่เนาะ
บานอีกทีก็หาหนึ่ง
ค่ะ เป็นซี่บัด
อ่า
กับบ้านเลขที่นะ
ซื้อเอา
เออซื้อเอาเด้อพี่น้อง
ลองเบิง
อันที่เพิ่นฝันว่าบักพริกก็บ่ต้องเปก็ได้ดอกค่ะผู้ใดเปเป็นก็เปเอาโลดเนาะค่ะพี่น้องเนาะคุณยายเราบ่เปได้เพราะว่าเราคิดว่าเราไปเก็บบักพริกเนี่ยคือเราต้องได้อยู่แล้ว
อืม อืม จ้า ได้เลขจ้า
แม่นบ่ยาย เพราะว่าเคยฝันจังสีมามันก็ต้องได้นะคะพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวจังได๋เฮาก็มาติดตามคุณยายลองเบิ่งเด้อค่ะงวดนี้ล่ะค่ะวันที่สิบหกเมษายนเด้อค่ะพี่น้อง เออว่าเฮาสิมี
ตามลองเบิง
มันสิเข้าอีกอยู่บ่ของคุณยายถ้าเข้ากันได้เฮกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะเจวาก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องเจวา channel นะคะ ขอให้ทุกคนเด้อค่ะ เด้อมีโชคมีลาภเนาะใหญ่ให้โชคดีกันทุกคน
โชคดีทุกคนจ้า อืม
มีอย่างก็คุยกันได้เด้อค่ะว่าท่านผู้ชมนะคะที่รับฟังเนาะก็มันเป็นตัวใดก็คอมเมนต์ได้เด้อค่ะพี่น้องว่าตัวนั้นตัวนี้ก็ว่าไปเนาะค่ะอยากให้ทุกคนนะคะ
จ้า
มีโชคโชคหมั่นหมานเด้อค่ะ เด้อร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุเขา
สวัสดีค่ะ
อืม